เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเช้าวันนี้ อะไรยังไงเมื่องานนี้แข้งไทยไม่ธรรมดานะครับกระหึ่มเวทียุโรปเมื่ออชิตพล คีรีรมย์ยิงประตูให้กับต้นสังกัดเยอรมนีได้เมื่องานนี้อชิตพล คีรีรมย์กองหน้าทีมชาติไทยยังคงโชว์ฟอร์มโหดเด่นบนเวทียุโรปที่เกิดขึ้นในขณะนี้หลังยิงประตูช่วยต้นสังกัด TSV สวาเบนอัลสเบิร์กคว้าแต้มสำคัญโดยเสมอกับทางด้านของฮอฟเฟนไฮริง 2-2 ศึกฟุตบอลบริก้า 4 ของเยอรมันโดยเกมนี้อชิตพลได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องและสามารถทำได้1ประตูให้กับต้นสังกัดในลีกเยอรมันในครั้งนี้ได้ถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจหลังจากที่เจ้าตัวนั้นหายจากอาการบาดเจ็บหนักกลับมาก็ได้รับความไว้วางใจจากสโมสรให้ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องผลงานดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและก็พัฒนาการของเจ้าไม้ที่กำลังสร้างชื่อเสียงให้กับนักเตะไทยบนเวทียุโรปได้อย่างน่าจับตามองในครั้งนี้ก็ฝากให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์เจ้าไม้ติดแฮชแท็กคนนี้กันด้วยนะครับให้เขามาร่วมทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยจารึกหน้าประวัติศาสตร์ทะยานขึ้นท็อป 4 ของโลกเป็นครั้งแรกโดยงานนี้ฟุตซอลหญิงไทยสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญทะยานขึ้นติดอันดับ 4 ของโลกเป็นครั้งแรกพร้อมกับครองตำแหน่งเบอร์ 1 ของทวีปเอเชียจากการจัดอันดับฟีฟ่าฟุตซอลแรงกิ้งล่าสุดด้วยคะแนนสะสม 1,235.03 คะแนน โดยความสำเร็จครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดสำคัญที่ช่วยเติมเต็มขวัญและกำลังใจให้กับทัพโต๊ะเล็กสาวไทยก่อนที่จะไปลุยศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้โดยจะมีพิธีจับสลากแบ่งสายในการแข่งขันวันที่ 15 กันยายนสำหรับอันดับ 1-10 ของโลกฟีฟ่าได้ประกาศดังต่อไปนี้บราซิล 1,425.78 คะแนน สเปน 1,338.84 คะแนน โปรตุเกส 1,286.56 คะแนน ไทย 1,235.03 คะแนน ญี่ปุ่น 1,216.04 คะแนน อาร์เจนตินา 1,211.176 คะแนน อิตาลี 1,190.48 คะแนน โคลอมเบีย 1,184.71 คะแนน อิหร่าน 1,183.68 คะแนน แล้วก็รัสเซีย 172.11 คะแนนในครั้งนี้ ซึ่งการก้าวขึ้นมาสู่ทางด้านของฝั่งท็อป 4 ในครั้งนี้นะฮะ ของโลกครั้งนี้ไม่เพียงแค่สะเทือนถึงการพัฒนาที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงความพร้อมในการสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่บนเวทีโลกในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งกองหน้าดาวรุ่งลีกดัชเลือกจะเล่นให้กับทีมชาติอินโดนีเซีย โดยทางด้านของฝั่งเมาโรชีจิสตรากองหน้าจากสโมสร FC โวเรนดัมส์ทีมในลีกสุดๆของเนเธอร์แลนด์เข้าพิธีสาบานตนเป็นพลเมืองอินโดนีเซียอย่างเป็นทางการที่อัมสเตอร์ดัมทำให้มีสิทธิ์ที่จะ รับใช้ทีมชาติอินโดนีเซียได้หลังจากนี้ซึ่งกองหน้าในวัย 20 ปีสูงถึง 188 เซนติเมตรเล่นทั้งกองหน้าตัวเป้าและก็กองกลางตัวรุกก้าวจากทีมชุดเยาวชน U21 ปีขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ FC โบเรนดัมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยมีส่วนช่วยโบเรนดัมเลื่อนชั้นจากลีกรองลีกสูงสุดอย่างฐานะแชมป์ได้สำเร็จด้วยการผลงานในการลงเล่นในลีกไปทั้งสิ้น 6 นัดหรือประมาณ 138 นาทีส่วนเกมลีกนัดแรกเองบนลีกสูงสุดในฤดูกาล 2025 มีชื่อบนมานั่งสำรองเกมที่โบเรนดัมบุกเจ้าเฮียโรวิน 1-1 เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ยังคงไม่ได้ลงเล่นสำหรับมาโรชิจิสตราเริ่มจากการเป็นแข้งเยาวชนของอาแซกอัลมาต่อมาในปี 2019 ย้ายไปที่ AFC อัมสเตอร์ดัมชุดเยาวชน U17 ปีและก็ U18 ปีก่อนที่ปี 2012 จะย้ายไป NEC Nijmegen U21 ปีและปี 2024 ย้ายไป FC โบเรนดัม U21 ปีจนได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อช่วงต้นปีนี้ในครั้งนี้นั่นเองนะก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันด้วย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอารันยังไงคอนเซสปโรเปิดรังคว้า 3 แต้มหลังเชื่อโอมิยะดีจาอาดิจาไป 1-0 โดยกันนี้เรียกว่าหอบจับเหมือนกันนะฮะฮอกไกโดคอนเซสปโรเปิดรังเชือดโอมิยะอาดิจา 1-0 ศึกฟุตบอล J2 ในฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 17 เมื่อวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคมณ สนามไดวะเฮาส์ปริมิชโดมเกมนี้ทีมเจ้าถิ่นคอนซาได้ประตูชัยจากฟรีคิกสุดสวยของโทโมกิทาคามิเนะกองกลางกัปตันทีมที่ซัดด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามโดยทำให้คอนเซสปโรเองนั้น แข่งทั้งสิ้น 28 นัดนะฮะชนะไป 12 เสมอ 4 แพ้ไป 12 มีทั้งหมด 40 แต้มขึ้นมารั้งอันดับที่ 10 ของตารางคะแนนยังมีลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟกับ 10 นัดที่เหลืออยู่ตามหลังเวลกันตาเซนได ทีมอันดับที่ 6 มีอยู่ 6 แต้ม แต่ว่าซัปโปโรนั้นแข่งมากกว่า 1 นัด ด้านเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินรุกทีมชาติไทย มีชื่อเป็น 11 คนแรกเป็นเกมที่ 5 ติดต่อกัน โดยเกมนี้ลงเล่นไปแล้วมากถึง 85 นาที ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกโค้ชและหลังจบเกมนี้สุภโชคเตรียมจะบินกลับมาที่ประเทศไทย เพื่อจะลงเล่นกับทีมชาติไทย ชุดลุยศึกคิงส์คัพครั้งที่ 51 ที่จังหวัดกาญจนบุรีระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 9 กันยายนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคอนซัปโปโรเองนั้น จะเปิดตารางพบกับวันนั่งของอีวาตะ FC ศึก J2 ในฤดูกาล 2025 แมตช์เดย์ที่ 19 วันเสาร์ที่ 13 กันยายน เวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามไดวะเฮาส์พรีมิชโดมในครั้งนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงยะโฮรั้งเบอร์ 1 อาเซียนจากการจัดอันดับของระบบ Opta Power Ranking เว็บไซต์วิเคราะห์ฟุตบอล เชนาริสนะฮะจัดอันดับให้ยะโฮดารุนทักซิมเป็นสโมสรที่เรียกว่าดีสุดของอาเซียน และก็รั้งอันดับที่ 8 ของเอเชีย โดยยะโฮดารุนทักซิมนั้นตอกย้ำความยิ่งใหญ่ฐานะที่เป็นมหาอำนาจลูกหนังแห่งมาเลเซีย หลังจากที่ถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 1 อาเซียน อันดับ 8 ของเอเชีย และก็อันดับที่ 207 ของโลก จากการจัดอันดับโดย Opta Power Ranking เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2025 ซึ่งเป็นการจัดอันดับสโมสรฟุตบอลมากกว่า 13,500 ทีม จากทั่วโลกที่เกิดขึ้น โดย Opta Power Ranking นั้นถือเป็นระบบในการจัดอันดับทีมฟุตบอลที่มีศักยภาพ มีการประเมินคะแนนความสามารถของสโมสรจาก 0 ถึง 100 ซึ่ง 100 นั้นคือทีมที่เรียกว่าดีที่สุดในโลก และ 0 คือทีมที่อ่อนหัดที่สุดในโลก ข้อมูลนี้ครอบคลุมมากกว่า 13,500 สโมสร จาก 183 ประเทศ และก็อีก 413 ลีก พร้อมกับอัปเดตทุกวันเพื่อที่จะสะท้อนภาพและก็แต่ละทีมได้อย่างแม่นยำ ขณะที่ทางฝั่งบุรีรัมย์เองยักษ์ใหญ่จากประเทศไทยรั้งอันดับที่ 489 ของโลก อันดับที่ 33 ของเอเชีย และก็อันดับที่ 2 ของอาเซียนในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่างานนี้เป็นการจัดอันดับของเว็บไซต์วิเคราะห์ฟุตบอลทานาริส เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ชบาแก้วU16 ปีกลับถึงไทยหลังจากที่จบรองแชมป์อาเซียนนะ โดยการนี้ณท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี ที่เมืองสุราการ์ตาประเทศอินโดสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าวเองฟุตบอลหญิงไทยU16 ปี จบด้วยการเป็นรองแชมป์หลังจากที่พ่ายต่อออสเตรเลียไป 0-1 ในรอบชิงชนะเลิศหลังเดินทางถึงโค้ชมิมธิดารัตน์วิวาสขุหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปี กล่าวบอกว่าก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชในช่วงที่ผ่านมาทำงานกันอย่างหนักตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์จนถึงระหว่างทัวร์นาเมนต์แต่ว่าแน่นอนว่าเรานั้นยังต้องทำงานหนักต่อไปก็ทางโค้ชฟิตเนสก็เตรียมจะให้โปรแกรมนักกีฬาทั้งการรักษาสภาพร่างกายและการวางแผนโดยหลังจากนี้ไปเราจะมีการวางแผนเพื่อจะให้พร้อมที่สุดสำหรับชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่เรานั้นจะเตะที่ชลบุรีช่วงเดือนตุลาคมนี้ และก็จะพยายามทำให้ดีสุดในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 31 สิงหาคม 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ